คองดีๆนะคะ อย่าให้เจ้าสาวกระเด็นไปพร้อมกับช่อดอกไม้นะคะ ค่ะบ๊ายบาย
ซูมไปหน่อยเล็งโฟกัสไว้หน่อยนะครับ
ค่ะตอนนี้
หลบช่างภาพหลบช่างภาพ พร้อมจะคืนความสุขไปข้างล่างหรือยัง
พร้อมนะคะ
<laughs> เอาละครับเดี๋ยวผมจะนับ1 ถึง 3นะครับพอนับ3ปุ๊บ
ค่ะ
โยนเลยนะครับโอเค ข้างล่าง ข้างล่างพร้อมหรือยังครับ อุ้ย ถามจริงโสดจริงเหรอครับเนี่ย
เอ๊ะแล้วข้างหลังขึ้นมาข้างหน้าหน่อยดีไหมคะ
<laughs> ครับ โอเค
โอเคค่ะ
วันนี้อาจารย์แอลแต่งเต็มยศมาเลยนะครับพร้อมยังเจ้าสาวพร้อมแล้วนะครับ1 2เอาหรือยังล่ะยัง
เอาอีกเหรอ โอเค
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
ตอนนี้เอาจริงแล้วนะคะจริงแล้วนะ
หลังจากรับน้ำวดมนต์กันไปนะครับ
ค่ะ
1
สอง
2
สาม
2อะไรนะ
ค่ะ ผู้ที่รับช่อดอกไม้ได้เตรียมสละโสดมาให้พิธีกรสัมภาษณ์กันหน่อยนะคะด้านหน้านี้เลยแล้วกันคุณก้องเนาะ เชิญค่ะเชิญ
ด้านหน้าเลย ครับ
ไปบนเวทีไหมคะ ถ่ายรูปกับคู่บ่าวสาวหน่อย
ครับขึ้นไปข้างบนเลยครับ
ขึ้นบนเวทีเอาข้างหน้านี้ก็ได้ค่ะขึ้น
เขา ช่างภาพบอกว่าที่มาแย่งเนี่ยช่วยมาถ่ายรูปด้วยกัน เชิญนะครับเชิญนะครับ